ตั้งรับมือด่วน จับตาฝนชุดใหม่ รอบนี้ใหญ่อีกแล้ว เตรียมถล่มหนักหลายพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมนาข้าว และอัปเดตข้อมูลล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สามถึงแปด มิถุนายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอังคารที่ สาม มิถุนายนครับ มาอัปเดตข่าวสารสภาพอากาศกันต่อครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนครับ ก็ต้องบอกว่าสภาพอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลง จากนี้ไปถึงช่วงกลางเดือนนี้ค่อนข้างมีหลายปัจจัยนะครับที่จะเข้ามา และก็มีหลายช่วงนะครับ โดยในช่วงแรกครับคือวันนี้ครับ สามถึงเจ็ด มิถุนายน ในช่วงนี้อย่างที่บอกไปครับว่าปัจจัยฝนนั้นจะน้อยลง แต่ถึงอย่างไรครับ ปริมาณฝนนั้นยังคงกระจายได้ดีนะครับในหลายพื้นที่เพียงแต่มันลดน้อยลงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับ และสิ่งที่พี่น้องอยากรู้ก็คือในเรื่องของการหว่านข้าวหรือว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาฝนนั้นกระหน่ำหนักอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่นั้น น้ำท่วมขังนาข้าวครับ อย่างที่เห็นตามท้องทุ่งท้องนาตอนนี้ พี่น้องชาวไร่ชาวนาส่วนใหญ่ก็เริ่มสูบน้ำออกจากข้าวนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในช่วง สามถึงเจ็ด มิถุนายนนี้ ปัจจัยฝนลดลงนะครับ ลดลงเป็นบางพื้นที่ครับ แต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนชุกฝนหนักอยู่ สิ่งที่พี่น้องจะทำได้ในช่วง สองสาม วันนี้ครับ ก็คือในเรื่องของซักผ้าซักผ่อนครับพี่น้อง เพราะว่าหลายพื้นที่ฟ้าเริ่มเปิดมีแดดแรงนะครับ ในช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นของการซักผ้าครับ แต่หากพี่น้องจะพูดถึงในเรื่องของการหว่านข้าว ก็ต้องคิดดูดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงต่อมาครับ แปดถึงสิบสอง มิถุนายนครับ ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้น และก็มีฝนค่อนข้างหนักเลยนะครับ ตกชุกตกยาว มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งประเทศในเกือบๆทุกๆวันเลยนะครับ จากปัจจัยมรสุมจะกลับมาแรงขึ้นครับ และนอกจากนั้นคาดว่าจะมีแนวร่องมรสุมนะครับ หรือว่าแนวร่องฝนใหญ่ ได้ปกคลุมไทยตอนบนครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วง แปดถึงสิบสอง นี้ครับ จะมีฝนกลับมาชุกตกลากยาวเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหากพี่น้องมีการหว่านข้าวไว้นะครับ จะเจอฝนชุดใหม่มาแล้วก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังนาข้าวก็เป็นได้ครับพี่น้อง ดังนั้นครับหากจะดูแบบจริงๆครับ ก็ต้องมาดูหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าในช่วง สิบสามถึงสิบหก มิถุนายน ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะครับ พบว่าฝนนั้นก็จะเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่สภาวะของฝนทิ้งช่วงนะครับ เนื่องจากมรสุมเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่อง กล่าวโดยสรุปครับ ในช่วง สามถึงเจ็ด นี้ เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการซักผ้ามากที่สุดนะครับ ยังไม่เหมาะแก่การหว่านข้าวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของพี่น้องนะครับ ว่าในแต่ละวันที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร อันนี้ผมพูดถึงภาพรวมทั่วทั้งประเทศนะครับ ไม่ได้เจาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เอาแบบชัดๆกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ครับ สาม มิถุนายน ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออก ภาคอีสานตอนบนเป็นหลักนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆนั้นฝนจะเบาบาง มีแดดเป็นส่วนมากครับ แล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝน ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับ สี่ มิถุนายน ฝนจะกระหน่ำชุกบริเวณภาคอีสานรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกครับส่วนบริเวณภาคเหนือครับลุ้นทางด้านตะวันออกของภาคนะครับและก็ทางด้านภาคกลางครับ และก็ทางด้านตะวันตกของภาคกลางภาคเหนือครับวันนี้ฝนก็จะลดน้อยลงนะครับ ส่วนในวันที่ห้ามิถุนายนครับฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับพื้นที่ตอนบนของไทยมีโอกาสลุ้นฝนได้ทั้งหมดนะครับและก็ในช่วงวันที่หกครับมีโอกาสตกชุกได้ครับตั้งแต่บริเวณภาคเหนือตอนล่างลงมาครับ เว้นแต่บริเวณภาคเหนือที่มีฝนน้อยที่สุดครับส่วนพื้นที่อื่นๆก็มีโอกาสลุ้นทั้งหมดครับ และก็เข้าช่วงวันที่เจ็ดครับปริมาณฝนเริ่มเพิ่มมากขึ้นปัจจัยฝนเริ่มมาครับ และก็หลังจากนั้นครับแปดถึงสิบสองมิถุนายนก็ตามที่บอกไปเลยนะครับ ฝนจะกลับมาชุกอีกรอบและก็จะกลับมาลดน้อยเบาบางลงหลังจากช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนี้ครับหวังว่าข้อมูลนี้จะชัดเจนนะครับพี่น้อง ก็วางแผนกันปรับเอานะครับในพื้นที่ของแต่ละท่านนั้นก็แตกต่างกันไปครับอันนี้เป็นเพียงแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็แนวโน้มฝนที่ผมนำมาแจ้งให้กับพี่น้องนั้นได้เตรียมตัวรับมือเท่านั้นครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงเจ็ดมิถุนายนครับ โดยจากนี้ไปตลอดช่วงครับประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้และก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งตลอดช่วงเลยนะครับทั้งนี้ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยและก็บริเวณอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านเวียดนามตอนบนครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับจากนี้ไปถึงช่วงวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้จะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับหลายพื้นที่เป็นฝนตกหนักโดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ครับโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่รับมรสุมอยู่แล้วครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลางโดยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และก็บริเวณอ่าวไทยอยู่นะครับข้อมูลจากกรมอุตุนั้นก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรออกมามากครับพี่น้องวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับสามมิถุนายนซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวนะครับ บริเวณภาคเหนือครับอย่างที่บอกไปครับ เน้นฝนทางด้านตะวันออกและก็ตะวันบนของภาคนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นก็จะได้เจอแดดบ้างแล้วนะครับ ภาคอีสานครับยังคงเน้นชุกทางด้านตะวันบนและด้านตะวันออกบางพื้นที่ครับและก็ส่วนใหญ่ที่ไม่มีฝนก็จะมีแดดกลับมาครับ บริเวณพื้นที่ตอนล่างๆก็มีโอกาสลุ้นแต่ก็ไม่เยอะครับ ภาคกลางครับวันนี้ฝนน้อยลงนะครับมีโอกาสตกได้บางพื้นที่เท่านั้นครับส่วนใหญ่จะไม่ตกครับมีแดดกลับมาครับส่วนบริเวณภาคตะวันออกก็ยังคงมีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งครับที่เป็นมรสุมพัดผ่าน ส่วนบริเวณภาคใต้ครับยังคงเน้นทางด้านทะเลอันดามันนะครับฝั่งตะวันตก มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกได้บางแห่งนะครับส่วนใหญ่ก็เน้นทางด้านจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์เชียงใหม่ตากพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนคร นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับพื้นที่ดังกล่าวนี้มีโอกาสลุ้นฝนมากที่สุดนะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะไม่มีฝนนะครับในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นทางด้านจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีรวมทั้งทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พรุ่งนี้นะครับบริเวณภาคกลางจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้น และก็จะเริ่มสตาร์ทยาวเลยครับพี่น้องเตรียมตัวรับมือครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ยังคงมีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับ ตั้งแต่ทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ครับ วันนี้ฝนก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นอยู่นะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้และตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่ทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ